Supergoop จัดงาน Supergoop SPF Party ภายใต้แคมเปญ Solar Power Freedom ครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิก Supergoop ผู้เชี่ยวชาญด้าน SPF มากกว่า สิบห้า ปี แบรนด์ที่มุ่งมั่นในการคิดค้น และพัฒนาครีมกันแดดอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ได้ครีมกันแดดที่ดีที่สุด เหมาะกับทุกสภาพผิวและสีผิว พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง เน้นการปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี แต่บางเบาให้ผิวที่ดูมีชีวิตชีวาในหนึ่งเดียว จัดงาน Supergoop SPF Party ครั้งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสามประเทศ ที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน SPF Party ภายใต้แคมเปญ Solar Power Freedom พลังแห่งความเป็นอิสระจากแสงอาทิตย์ นำเสนอผลิตภัณฑ์สุด iconic ให้ทุกคนก้าวออกไปท้าแดดได้อย่างมั่นใจ พร้อมชวนเหล่าเซเลบริตี้และนักแสดงชื่อดัง ร่วมแบ่งปันมุมมองและประสบการณ์การเลือก SPF ปกป้องผิว โดยมีแฟนพันธุ์แท้ Supergoop ร่วมสัมผัสประสบการณ์พิเศษอย่างคับคั่งค่ะ ภายในงานซึ่งจัดขึ้นณบริเวณเอเทเรียม สอง ชั้น จี ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์เมื่อเร็วๆนี้ ได้รับเกียรติจากเคที่เลิง ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด Supergoop ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ตลอดจนเหล่าเซเลบริตี้ รวมถึงนักแสดงหนุ่มสุดฮอต จุงอาเซน ไอดิน และดังณัฐชัย บุญประเสริฐสองนักแสดงนำจากซีรีส์ วาระซ่อนเร้น ที่กำลัง on air อยู่ในตอนนี้ รวมด้วยแอน แอนชิลีสกอตเคมิดมิสยูนิเวิร์สประเทศไทย สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมงาน โดยมีดีเจแพทริก กันกวี ไมเคิล รับหน้าที่พิธีกรค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่จุง
ครับผมก็วันนี้จุงนะครับก็อยู่ในงาน Supergoop นะครับผม SPF Party นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์นั่นเองครับผมก็วันนี้ก็มีแฟนๆมาต้อนรับอย่างน่ารักเลยนะครับผมก็มารอกันตั้งแต่เช้าก็เป็นบรรยากาศน่ารักเหมือนเดิมครับ
อา อา ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลผิวยังไง ปกป้องแสงแดด เพราะเมืองไทยก็ร้อนมาก
โอ้ยจริงๆอย่างที่ผมพูดไว้ในงานเลยครับผมไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ต้องมีกันแดดนะครับผมซึ่งใน
อืม
Supergoop นะครับก็มีกันแดดมากมายนะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ตามสภาพผิวของเรานั่นเองครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับจุงเองเลย
ใช่ครับผมก็ถือว่าเหมือนแบบมันเป็นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเลยจริงๆนะกันแดดก็คือถ้าเราไม่มีกันแดดเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน
อา อ๋อ
เวอร์ยังเวอร์ยังใช่เหมือนเราไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้ได้ทดลองใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆไม่ได้ใช่วันนี้นะจริงๆผมเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงๆเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงตอนแรกคือได้ใช้ตัว
ก่อนนะ เออ
Unseen ครับผมที่เป็น
อา
คือมันจริงๆมันเป็นกันแดดที่ viral ที่ต่างประเทศแล้วผมก็เหมือนได้เห็นมาแล้วก็เลยใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงแบบใช้เอาจริงว่าใช้ก่อนที่แบบมันจะ popular ในไทยด้วยใช่ก็เลยแบบเหมือนได้เป็นลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือนได้มีโอกาสได้ตัวลองลองตัวอื่นๆที่เป็น
อา ๆ ๆ
texture อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราคิดว่ามันจำเป็นกับในชีวิตประจำวันมาถ้าไม่ออกแดดก็ต้องทา
อ๋อจริงๆคือมันจำเป็นครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาผิวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมัน
จะเป็นซีรีส์วายเหมือนกันเนาะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะพูดได้เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมาจากแสงอาทิตย์ครับผมซึ่งถ้าเราไม่ไม่ save ผิวเราจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเกิดริ้วรอยเกิดจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างงี้ตามวัยของเรานั่นเองครับผม
อ่ะ
ใช่เหมือนเหมือน
ฝากเลย
อ่ะฝากฝาก
มันจะเป็นอะไรที่ save คอลลาเจนในผิวเรานั่นเองใช่ด้วยอายุที่แบบมากขึ้นคอลลาเจนก็จะน้อยลงนะครับผมนี่พี่ๆหลายคนก็สะดุ้งอยู่นะตอนนี้
เออ เขามองมาซะอย่างนี้
ครับ ครับผมก็ ใช่ตัว กันแดดก็จะเป็นตัวที่ save คอลลาเจนแล้วก็ทำให้ปัญหาผิวต่างๆไม่มาในวัยอันไม่ควรอ่
เออ อ่
เอออัน
า
า
อันไม่
ใช่
อ่ะ
ควร
จุงฝากอีกทีเลย
ใช่
จุงฝากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆที่นี่
อ่าครับผมตอนนี้นะครับผมงานเอ่อ Supergoop นะครับผม SPF Party นะครับก็มี สาม วันด้วยกันนะครับมีวันนี้นะครับผมก็สามารถยังมาได้อยู่นะครับหรือว่าพรุ่งนี้นะครับผมมีก็จะมีจุงกับดังมาร่วมงานด้วยแล้วก็มีวันถึง
อ่า
ยี่สิบสามเลยครับผมก็ฝากด้วยครับ Supergoop SPF Party ครับ